สามสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสี่สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดห้าสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหกสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเจ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ตกเต้นว่ะ
สิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งสีเหลือง สวัสดี ดี สวัสดี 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 สวัสดีสวัสดีได้ยินไหม เสียงใสๆจากหัวใจที่มีหวัง สวัสดีสวัสดีกันดังๆ สวัสดีอีกครั้งสีเหลืองจะพาใจ ห้าหกเจ็ดแปดลงสนามด้วยความสง่าเก่งกล้าเหนือใครเราคนจริงมาจริงมาใจไม่มีใครหาสู้ก็ติด แถวเพื่อนพ้องสีเหลืองจะได้ครองความเป็นหนึ่งเหนือใครความเป็นหนึ่งเหนือใครความเป็นหนึ่งเหนือใคร ห้าหกเจ็ดแปด สิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งเชียร์ หนึ่งสองสามห้า หนึ่งสองห้าหนึ่งสอง ห้าหนึ่งสอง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 ห้า และ ห้าหกเจ็ดแปด และ และ และและและฉันจะแลกจะแลกกับใคร ใครหน้าไหนก็ไม่สนใจก็ฉันจะแลก
เรื่องเจ็บน่องมาสอนแน่เลย
และและ และ
ใช่
และ และและและ จะ ห้าหกเจ็ดแปดเจ้านกน้อย เจ้านกน้อยโผยบินสู่เวหา เล่นลมชมฤดี เจ้านกน้อย เจ้านก สู่เวหา เจ้าทลายเล่นลมชมฤดี บินบินทลายทลายลมบินล่องบินลอยบินทลายทลายลมบินล่องบินลอย กาลิ อากาลู อากาลูลิอากาลิซุม ซุมกาลิกาลิกาลิซุมกาลิกาลิซุมกาลิกาลิกาลิซุมกาลิกาลิซุมกาลิกาลิกาลิซุมกาลิกาลิซุม
มันนอน
ห้าหกเจ็ดแปดบุกบุกบุกเรามาบุกมาบุกกัน
ไม่เป็นไรอันนี้มันมันไม่ได้แข่งอย่างนี้แล้วไม่เหรอวะ ไม่แข่งจริงนะคุณแข่งจริงเหรอเก็บสองวัน
บุกบุกบุกเรามาบุกมาบุกกัน ไวไวเพื่อนำชัยมาให้สีเราสู้เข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 าเรามาบุกบุกบุก บุกบุกบุกเรามาบุกมาบุกกันใหญ่ไวไวไวเพื่อนำชัยมาให้สีเราสู้เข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 าเรามาบุกบุกบุก ห้าหก ห้าหก
ไม่จบอีกเหรอ
แปด สีเหลือง สีเหลือง สีเหลืองจิกจิกอีกจิกจิกจิกอีกสีเหลืองใส่ใส่อีกใส่ใส่ใส่อีกสีเหลืองเชิดเชิดอีกเชิดเชิดเชิดอีกสีเหลืองจ๋า ห้าหกเจ็ดแปด ใจ มันผู้ใด มันผู้ใดผู้ใดไม่เก่งมาข่มเหงดูหมิ่นดูจนเลือดหมดสิ้นไม่ยอมลบหลู่เกียรติศักดิ์ของนักกีฬาเราต้องเชิดชูเราต้องสู้สู้สุดลงมากัน สเต็ปกับ ห้าหกเจ็ดแปดวิ่ง วิ่ง สู้เขาพร้อม สามสี่สู้เขาเอาใจชนะ อย่าล้นอย่าละ มาเข้าไว้ อดทน และมีใน เอาจริงเอาใจ ว่าสีของเรา สู้เขาใจชนะอย่าล้นอย่าละมาเข้าไว้อดทนและมีในเอาจริงเอาใจว่าสี สองหนึ่งสองสามหนึ่งสองสองหนึ่ง ผดุงกิจเฟื่องฟูพร้อม เอ็ด สามสี่ลงเกต พระโจ น้องข่าวพระโจ ตกเพียวและเปรี้ยวสวัยเป็นสีสง่าหน้าภาคกุ ได้แก่กันไกลอยู่ในกอง รักชาติรักศาสตร์ ไม่ยอม ก็ต้องยืนยอมเพราะพอก็ยังยืนยง สีเหลืองน่ารักพร้อม วี สามสี่สีเหลืองน่ารักคือคักเวลาลงเล่นสีเหลืองใจเย็นเวลาลงเล่นน่ารักน่ารักสีเหลืองน่ารักคือคักเวลาลงเล่นสีเหลืองมีเพลงอะไรอีก ใช่พายุ วี ตึงตึง สามสี่พายุ
อาทิตย์ อิทธิ สีเหลืองผู้พิชิตไทย อิทธิลิสีเหลืองผู้พิชิตหนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสอง
ยายฟ้า วี
เริ่มเริ่ม
สามสี่ยายฟ้า หาดิน ได้ยิน ถึงสวรรค์ ปิดถนน เปิดสวรรค์ เทวดา ลงมาเชียร์ สีเหลือง ยายฟ้าทาดินได้ยินถึงสวรรค์ปิดสวรรค์เทวดาลงมาเชียร์สีเหลืองหนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งจ้องน้อยพร้อม วี ตึงตึง สามสี่จะนกน้อยคอยบินสู่เวหา จะทลาเล่นลมชมดี บินบินทาราทาเล่นลมบินล่องบินลองบินทาราทาเล่นลมบินล่องบินลอยอากาเล อากาโล อากาโลเลลากาเลสม สมกาเลกาเลกาเลสมกาเลกาเลสมกาเลกาเลกาเลสมกาเลกาเลสม สเต็ปกับเต้นพร้อม วี ตึงตึง
มาในสิบแปดบวกแล้ว